ในท่ามกลางความย่ำแย่นะ สิ่งที่ดีมันยังมีอยู่ ก็คือตัวธรรมะนั่นเอง ยุคนี้ธรรมะยังดำรงอยู่ มันก็อยู่ที่พวกเราแหละเรามีอิสรภาพ จะเลือกของดีหรือจะเลือกของไม่ดีให้ตัวเอง เลือกของดีก็ลงมือศึกษาปฏิบัติธรรมไป มันก็จะไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนสัตว์อื่นไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม ที่เบียดเบียนได้เพราะมันเห็นแก่ตัว หรือเราจะเลือกสิ่งชั่วคือชั่วไปกับเขาด้วย แย่งชิงกับเขาด้วย เกิดมามีบุญนะฉลาดก็เอาความฉลาดไปเอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ย เราก็เลือกได้นะเราจะใช้สติปัญญาของเรา พ้นทุกข์ ไม่เบียดเบียน คนอื่นสัตว์อื่นนะไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อม หรือเราจะเบียดเบียนเราเลือกได้